ทาง Converse เนี่ยเขา ต้องการสร้างอะไรใหม่ๆให้กับยุคนั้นพอภายในปี 1917 เนี่ยนะครับเขาถึงได้ผลิตรองเท้าหุ้มข้อขึ้นมา แล้วเป็นรองเท้าหุ้มข้อที่สำหรับใช้ใส่แข่งขันบาสเกตบอล เพราะหลักๆในกีฬาที่คนอเมริกันชื่นชอบจะมีอยู่ 2 อย่าง ก็คือมีบาสเกตบอลกับอเมริกันฟุตบอลนะครับ Converse ก็เลยเล็งเห็นตลาดจุดนั้นเนี่ยก็เลยได้ทำตัวรองเท้าบาสเกตบอลขึ้นมา สวัสดีครับ ผมบอย Good Old Days นะครับ EP นี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับรองเท้าดีกว่านะครับ ในสิ่งที่ ผมชอบผมหลงใหลในสไตล์ และผมว่าวัยรุ่นยุค 70 ตั้งแต่ 60 จนถึง 90 เนี่ยต้องรู้จักแบรนด์นี้แน่นอน นั่นก็คือ Converse All-Star แต่ก่อนที่เขาจะมาเป็น Converse All-Star เนี่ย เขาไม่ใช้ชื่อนี้นะครับ เขาใช้ชื่อ Converse Rubber Company เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับรองเท้ากันหนาวนะครับ เมื่อปี 1917 เมื่อย้อนไปประมาณสัก102กับ102 ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วเขาถึงได้มีการ ปฏิวัติ เขาถึงได้ชื่อว่าเป็นรองเท้ากบฏของชนชั้นอเมริกัน เพราะยุคนั้นเนี่ยคนอเมริกันส่วนใหญ่อะยังใส่สูทยังใส่รองเท้าหนัง ยังแต่งตัวเนี้ยบๆอยู่อะไรอยู่นะครับ แต่พอทาง Converse เนี่ยเขา ต้องการสร้างอะไรใหม่ๆให้กับยุคนั้นพอภายในปี 1917 เนี่ย นะครับเขาถึงได้ผลิตรองเท้าหุ้มข้อขึ้นมา แล้วเป็นรองเท้าหุ้มข้อที่สำหรับใช้ใส่แข่งขันบาสเกตบอล เพราะหลักๆในกีฬาที่คนอเมริกันชื่นชอบจะมีอยู่ 2 อย่าง ก็คือมีบาสเกตบอลกับอเมริกันฟุตบอลนะครับ Converse ก็เลยเล็งเห็นตลาดจุดนั้นเนี่ยก็เลยได้ทำตัวรองเท้าบาสเกตบอลขึ้นมานะครับ แล้วใช้ชื่อเลยเปลี่ยนชื่อจาก Converse Rubber Company มาเป็น Converse เฉยๆนะครับ ตัด ทุกอย่างออก โดยที่ว่าต้องการสื่อถึงความเป็นกบฏในยุคนั้นที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงให้กับชนชั้นอเมริกัน แล้วก็ในรอบนี้ผมจะขอ พูดถึงรุ่น Chuck and Taylor นะครับ 70 ที่ได้ชื่อนี้มาเพราะว่ามีที่มานะครับ เพราะจากเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้ชื่อแค่ว่า Converse All Star เฉยๆ แต่พอหลังๆเนี่ยตอนยุคประมาณยุค 60 ปลายๆ จะมีนักบาสเกตบอลอยู่คนหนึ่งชื่อ Chuck Taylor ซึ่งเป็นนักบาสเกตบอลที่ เป็นไอดอลของนักบาสในยุค 60 ถึง 70 นะครับ แล้วก็ได้มาเป็น brand ambassador ให้กับทาง Converse All Star แล้วก็ร่วมออกแบบที่ว่าทั้งตัวโลโก้ที่เป็นดาว 5 แฉกนะครับ มาร่วมออกแบบด้วยอะไรด้วย แล้วก็ให้สมกับชื่อ Converse ที่แปลว่าตรงข้าม ถ้าเป็นรองเท้าทั่วไปเนี่ย โลโก้หรือแบรนด์ต่างๆเนี่ยจะต้องโชว์ ปกติต้องอยู่ด้านนอกของเท้านะครับ แต่ด้วยที่ว่า คำว่า Converse เนี่ยที่แปลว่าตรงข้ามเนี่ย เขาต้องการอะไรที่ไม่เหมือนใคร เขาเลยย้ายโลโก้ ให้มาอยู่ด้านใน ฝั่งในเท้าแทนนะครับ เพื่อที่ว่าให้เกิดความแตกต่าง ไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นที่ทำอยู่ณตอนนั้นนะครับ แล้ว Chuck and Taylor เนี่ยที่เป็นนักบาสเกตบอลเนี่ย เขายังตอนที่เขาเกษียณจากนักบาสแล้วเนี่ยทาง Converse เนี่ยก็ยังให้เกียรติเขามามีชื่อหรือลายเซ็นของเขาเนี่ยอยู่ที่ มุมขวาอยู่ที่มุมล่างของตัวดาว 5 แฉกนะครับ เอาลายเซ็นของเขาเนี่ยมาใส่ไว้ในรองเท้าด้วย คือ Chuck Taylor 70 รุ่นนี้จากตอนแรกที่เป็นชื่อ Converse All Star เฉยๆ ก็เลยกลายเป็น Converse All Star Chuck 70 ขึ้นมาแทนนะครับ โอเค และนี่คือที่มาคร่าวๆของรุ่น All Star นะครับ แล้วในวันนี้ ผมจะ ยกตัว Converse All Star รุ่นที่เป็นรุ่นที่ผมเนี่ยชื่นชอบเป็นงานส่วนตัวเอามาพูดถึงนะครับ ก็ มีอยู่ด้วยกันอยู่ตัว 2 ตัวนะครับ 2 ตัวนี้จะเป็น ซีรีส์เดียวกัน แต่ออกมา2สี 2 โทนนะครับ ที่เป็นโทนขาวกับโทนดำ รุ่นนี้ก็คือ Converse All Star Chuck 70 เหมือนกันนะครับ แต่ชื่อ Slam Jam Slam Jam Chuck 70 นะครับ ที่ออกแบบขึ้นมาเนี่ย โดย Converse All Star ทำร่วมกับ Slam Jam ที่เป็นแบรนด์รองเท้าอันดับต้นๆของอิตาลี นะครับ แล้วที่เอกลักษณ์ของเขาเนี่ย ถ้าเราเห็น เขาจะมีการตัดเย็บ รองเท้านะครับ ระหว่างถ้าเราเห็นตัวนี้ที่เป็นขอบแดงนะครับ กับ ด้านหลังที่เป็นขอบดำ คือเขาเอา character ของ All Star ยุค 60 มาตัดเย็บร่วมกันกับยุค 70 ให้เกิดความ contrast กันในตัวรองเท้าของเขาเองนะครับ รวมถึง พื้นด้านล่าง จะมีการตัดแบ่ง นะครับ ตัดแบ่งเอารองเท้าที่แบบว่า2พื้นเนี่ยมารวมเข้าด้วยกัน นะครับ อันนี้ก็คือซีรีส์หนึ่งที่เป็นตัวสีขาว นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นที่ทำร่วมกับ slamjam เหมือนกันที่ Converse All-Star ได้ร่วมทำนะครับ แต่รุ่นนี้ที่เป็นสี โทนดำเนี่ยมันจะไม่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย จะไม่ใช่ เป็นสีดำทั้งคู่ทั้งสองข้างนะครับ ฝั่งหนึ่ง จะเป็นสีดำ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเทา นะครับถ้าสังเกตดูเราจะเห็นเพราะว่าเขาเอาเฉดสีของยุค 60 และ 70 ที่ได้รับความนิยมในสมัยนั้นเนี่ยมาตัดเย็บร่วมกัน โดยตัดผ่ากลางนะครับเราจะเห็นตะเข็บที่เขา เย็บนะครับรวมถึงตรงช่วงหัวที่เขาเนี่ยโทนสีของยาง จะคนละสีกัน เขาเอาจุดเด่นของยุค 60 กับ 70 เนี่ย มาทำร่วมกันนะครับรวมไปถึง พื้นด้านล่างทั้งหมด นะครับ จะมีการตัดเย็บ เอา2คู่ มาประกบกันนะครับเพื่อให้เกิดความแตกต่างหรือเกิดความคอนทราสต์กันในคู่ของมันเองนะครับ แล้วที่เป็น จุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือคู่นี้ รุ่น slamjam ตัวนี้นะครับผลิตออกมาแค่ 300 ถึง 500 คู่ ไม่ run number นะครับแต่จะผลิตขายแค่เฉพาะในงาน Milan Fair ที่อิตาลี วันที่ 13 เมษายน ปี 2019 และขายแค่เฉพาะในงาน Milan Fair เท่านั้น และนี่คือ ข้อมูลที่อยากแชร์ให้กันนะครับว่า มีที่มาหรือความเป็นไปอะไรยังไงโดยคร่าวๆ เพื่อที่ว่าเผื่อคนไหนที่สนใจหรืออยากรู้ลองไปหาดูข้อมูลเพิ่มเติมกัน ได้นะครับโอเค แล้วก็สุดท้าย ขอฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงถ้าชอบ Decchadec ชอบ Good Old Day นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์หรืออยากมีอะไรเสนอแนะให้กับทางเราเนี่ย ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยแล้วเราจะปรับปรุงให้ดีขึ้นหรือว่ามีเรื่องไหนที่อยากรู้ อยากทราบที่เป็นเรื่องราวในอดีตในยุคที่ เราโตกันขึ้นมา ก็แนะนำมากันได้ครับและเราจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติม มาแชร์กัน กับ EP นี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ